ตอนที่ 4 คาถามหาสะท้อนณคฤหาสน์ในตำหนักทรงเจ้าแม่กุหลาบ ปีศาจสามตนปรากฏตัวขึ้นในห้องลับชั้นบน หนึ่งในนั้นคือปีศาจเฒ่าร่างผอมเกรงกำลังรายงานให้กับปีศาจร่างอ้วนที่มีชื่อว่า ประวิตรวางท่าทางเป็นหัวหน้าใหญ่นั่งอยู่บนโต๊ะตัวไม้แกะสลักขณะที่ฉากข้างหลังมีรูปวาดเป็นหน้าปีศาจตาแดงแยกเขี้ยวอย่างน่าหวาดหวั่นคล้ายพระราหูอมจันทร์ ปีศาจเฒ่ากล่าวว่ามีเด็กน้อยมนุษย์คนหนึ่งมาที่ตำหนักทรงมันเห็นข้าแล้วแต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร มันคิดว่าข้าเป็นพรายกระซิบที่ร่างทรงเลี้ยงเอาไว้ แต่เด็กคนนั้นก็น่ากลัวมากมันมีพลังเหมือนเทวบนสวรรค์ไม่รู้ว่ามันฝึกวิชาอะไร และมันยังสามารถใช้เบี้ยแก้คุณภาพระดับต่ำทำร้ายข้าได้อีกเรื่องนี้ท่านหัวหน้าจะว่าอย่างไร หัวหน้าร่างอ้วนตำหนิว่าเจ้าประมาทเกินไป อย่าคิดว่ามนุษย์ในโลกนี้ทุกคนจะกิเลสหนาปัญญาอ่อนเหมือนกันหมด มีบางคนแม้จะเป็นจำนวนน้อยถ้าเราเผลอปรากฏตัว มันจะสามารถสัมผัสถึงพลังงานหรือเห็นการปรากฏตัวของเราได้ เมื่อเด็กคนนั้นมันเห็นพวกเราแล้วเห็นทีจะเอาไว้ไม่ได้ โอกาสที่ความลับของพวกเราที่ลงมายังโลกมนุษย์จะถูกเปิดเผย ถ้าล่วงรู้ไปถึงพระอริยะพวกเราจะมีปัญหาแน่ ปีศาจสาวรูปงามที่ยืนอยู่ข้างปีศาจเฒ่ากล่าวว่าแล้วท่านหัวหน้าจะทำอย่างไร เดี๋ยวคืนนี้พวกเราไปจัดการไอ้หนุ่มนั่นกัน ดูซิว่าเบี้ยแก้อันน้อยนิดของมันจะทำอะไรกับพวกเราได้ พร้อมหันหน้าไปกล่าวกับปีศาจชราว่าเจ้าเป็นปีศาจระดับหนึ่งอิทธิฤทธิ์มีน้อยแม้วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังระดับพื้นพื้นเจ้าก็สู้ได้ลำบากส่วนข้าเป็นปีศาจระดับสามเบี้ยแก้อันเล็กๆไม่มีผลอะไรกับข้า เมื่อข้าสะกดเบี้ยแก้อยู่แล้วเองจงเข้าไปดูดกลินปราณวิญญาณของมันออกมาเสียเรื่องจะได้จบ คืนนั้นปีศาจทั้งสามได้ไปที่บ้านของมนตราในช่วงเวลา 22 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาที่มนตรานั่งสมาธิเป็นปกติ มนตรานั่งสมาธิไปได้ไม่ท่าไหร่ในห้วงนิมิตปรากฏกลุ่มควันดำเหมือนเมฆกลุ่มใหญ่พุ่งเข้ามาที่บ้านก่อนที่จะเข้าบ้านเมฆกลุ่มนั้นได้ลอยอยู่เหนือหลังคาชั้นสองของบ้านหลังจากเมฆสลายไปปรากฏปีศาจสามตนซึ่งก็คือกลุ่มของปีศาจร่างอ้วนและบริวารนั่นเอง มนตราพอสัมผัสถึงพลังงานแปลกๆก็เพ่งกระแสจิตออกไปนอกบ้านเห็นปีศาจชราร่างผอมและพวกก็ตกใจคิดย้อนไปว่าที่มันบอกว่าจะพาหัวหน้ามาเล่นงานนึกว่ามันขู่แต่ปรากฏว่ามันมาจริงๆแถมมากันมากกว่าที่คิดมากันถึงสามตนจะทำยังไงดีดูท่าแล้วตัวหัวหน้าน่าจะมีฤทธิ์มาก มนตราจึงนำเบี้ยแก้มากำไว้ในมือพร้อมกับเพ่งจิตไปที่เบี้ยแก้แล้วผลักดันพลังแบบที่เคยทำปรากฏว่ามีแสงสีเงินสว่างพุ่งออกไปปะทะกับสามปีศาจฉับพลันแสงสีแดงได้พุ่งออกมาจากดวงตาของปีศาจร่างอ้วนที่อยู่ตรงกลางและปรากฏว่าแสงสว่างจากเบี้ยแก้ไม่สามารถรุกหน้าเพิ่มไปได้อีกและค่อยๆย้อนกลับมาที่เบี้ยแก้ทีละนิดทีละนิดแสดงว่าพลังงานในเบี้ยแก้มีกำลังอ่อนกว่าแสงที่ออกมาจากตาปีศาจ มนตราเห็นเช่นนั้นรู้สึกใจสั่นสะท้านคิดว่าวันนี้คงตายแน่ถ้าแสงเบี้ยแก้ย้อนกลับมาเบี้ยแก้คงจะเสียหายหมดฤทธิ์ไปและแสงจากสายตาปีศาจคงเข้าทำร้ายข้าเป็นแน่ทำยังไงดี ขณะที่คิดก็เร่งเพิ่มกำลังจิตไปที่เบี้ยแก้เพื่อหวังจะผลักดันแสงปีศาจกลับไปแต่ดูเหมือนว่าไม่ได้ผลแสงปีศาจยังคงคืบหน้าเข้ามาเรื่อยๆอีกด้านหนึ่งมหาสมปองกำลังจะเข้านอนเกิดรู้สึกปวดหัวขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยคิดในใจว่ามันแปลกๆเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องจะทำร้ายอยู่จึงลุกขึ้นนั่งสมาธิพร้อมกับนึกในใจว่าคงต้องว่าคาถาป้องกันตัวเองก่อนนอนจะได้นอนหลับสบายแล้วก็นึกถึงหลายๆคาถาที่ร่ำเรียนมาสุดท้ายนึกถึงคาถามหาสะท้อนของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามที่ว่า นากั้นโมกังภูทอขวางไว้ทามามิได้ยะหวนกลับพระอรหังจุติปัดพุทธังปกธรรมังปิดสังคังมิตร นะอะปัสสะนะโมปัตวพุทธปัสสะพุทธังพระอรหังกันหะธัมมังพระอรหังกันหะสังฆังพระอรหังกันหะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นพอคิดเสร็จก็ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมคาถาหลวงพ่อกวยไปเรื่อยๆจนรู้สึกสบายใจมหาสมปองก็เข้านอนด้วยความอิ่มอกอิ่มใจเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ทางด้านของมนตราในขณะที่กำลังจะหมดแรงแสงปีศาจกดดันเข้าใกล้ตัวขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกแสบผิวและมีแสงบางส่วนที่เป็นสีแดงเริ่มจะส่องจับที่ตัวเบี้ยแก้แล้วฉับพลันแสงจากเบี้ยแก้พลันระเบิดออกมาแบบไม่ได้คาดหมายแสงพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงผลักดันพลังปีศาจสีแดงของปีศาจอ้วนย้อนกลับไปและพลังแสงสีเงินของเบี้ยแก้ได้พุ่งปะทะปีศาจทั้งสามเสียงดังปังพร้อมกับได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและร่างปีศาจทั้งสามได้สลายหายไป มนตราเห็นเช่นนั้นรู้สึกดีใจคิดไม่ถึงว่าเบี้ยแก้อยู่ๆก็มีพลังเพิ่มขึ้นมาได้เองแต่ไม่รู้ว่าพลังมายังไงจากไหนได้แต่รู้สึกแปลกใจและรำพึงว่าพลังจะเพิ่มมาจากไหนก็ช่างวันนี้รอดตายแล้วคงต้องไปหาท่านมหาสมปองเล่าเรื่องนี้ให้ฟังและหาของดีอื่นๆมาไว้เพิ่มเพราะมีประสบการณ์แล้วว่าเบี้ยแก้เพียงอย่างเดียวถ้าปีศาจมีพลังมากหรือมากันหลายตนน่าจะสู้ไม่ไหว อีกวันต่อมามนตราได้ไปหามหาสมปองและเล่าเรื่องที่ปีศาจ สามตนบุกโจมตีให้ฟังมหาสมปองถึงกับอ้าปากค้างคิดไม่ถึงว่าปีศาจจะอาฆาตมาตร้ายถึงเพียงนี้และนึกได้ว่าเมื่อคืนก่อนนอนรู้สึกว่ามีคนจ้องทำร้ายจึงบริกรรมคาถามหาสะท้อนแบบส่งเดชคิดไม่ถึงว่าจะเป็นการไปเพิ่มพลังให้เบี้ยแก้แบบไม่ได้ตั้งใจคงเป็นเพราะว่าเบี้ยแก้มีกำลังจิตหรือปราณวิญญาณของมหาสมปองอยู่เมื่อเกิดภัยอันตรายขึ้นกับผู้ใช้เบี้ยแก้จึงส่งสัญญาณกลับมาโดยอัตโนมัติบังเอิญโชคดีที่มหาสมปองรับสัญญาณได้เลยบริกรรมคาถามั่วๆไปแก้ไขปัญหาให้กับมนตราได้แบบไม่ตั้งใจ มหาสมปองคิดในใจแต่ไม่ได้พูดออกไปเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าพลังเบี้ยแก้ที่เพิ่มขึ้นนั้นเป็นเพราะตนบริกรรมคาถามหาสะท้อนจริงๆหรือไม่เหมือนกัน มนตราถามมหาสมปองว่านอกจากเบี้ยแก้แล้วหลวงพี่มีของขลังอะไรอีกหรือไม่เผื่อปีศาจย้อนกลับมาอีก ถ้าเบี้ยแก้เอาไม่อยู่ของขลังอีกอันจะได้ช่วยแก้ไขได้มหาสมปองได้ยินก็เอื้อมมือไปหยิบพระเครื่องที่ตนเองทำขึ้นมากับมือโดยนำมวลสารพิเศษต่างๆที่เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นเวลานานเช่นดินจากสังเวชนียสถานทั้งสี่ที่ญาติโยมไปอินเดียเอามาถวายเอามาคลุกผสมกับปูนขาวแล้วตำร่วมกับข้าวสุกก้นบาตรเอาไปอัดแม่พิมพ์ตากแดดให้แห้งแล้วเก็บไว้ทำได้ประมาณ 10-20 องค์แค่นั้นเลยหยิบให้มนตราไป3องค์บอกว่าเมื่อปีศาจมา3ตนเองก็เอาไป3องค์ มนตรารับของมาด้วยความดีใจและคิดในใจว่าถ้าปีศาจย้อนกลับมาเล่นงานอีกพระทั้ง3องค์น่าจะพอแก้ไขปัญหาได้วัตถุมงคลของมหาสมปองมีฤทธิ์จริงๆใช้หลายอย่างหลายอันดีกว่ามีอันใดวอคิดได้ดังนั้นแล้วมนตรารู้สึกว่าคลายความกลัวเรื่องปีศาจร้ายไปได้เป็นอันมากสบายใจขึ้นกว่าเดิม